คณะสงฆ์วัดปากน้ำภาษีเจริญเตรียมจัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์อดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชอดีตเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญกำหนดเคลื่อนสรีระสังขาร 12 ธันวาคม 2564 วันนี้เวลา 14 นาฬิกาที่ห้องรัตนจันทรสรวรคุณวัดปากน้ำภาษีเจริญเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครคณะสงฆ์วัดปากน้ำโดยพระเดชพระคุณพระพรหมโมลีกรรมการมหาเถรสมาคมผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากน้ำได้เป็นประธานการประชุมวางแนวทางจัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์อดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชอดีตเจ้าวาดวัดปากน้ำหลังมรณภาพอย่างสงบเมื่อเวลา 5:45 น.โดยมีนายสิบบวรแก้วงามรองผู้อำนวยการรักษาราชการผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติผู้แทนสำนักพระราชวังกรมการศาสนาตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมทั้งนี้ภายหลังการประชุมพระเดชพระคุณพระพรหมโมลีแถลงผลการประชุมว่าสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญอดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชที่ปรึกษามหาเถรสมาคมประธานสมัชชามหาคณิสรประธานอำนวยการโครงการสร้างความปรองดองสมณฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหรือหมู่บ้านรักษาศีลห้ามรณภาพลงอย่างสงบที่โรงพยาบาลศิริราชสิริอายุ 96 ปี 76 พรรษาที่ประชุมมีมติกำหนดเคลื่อนศพจากโรงพยาบาลศิริราชในวันที่ 12 ธันวาคม 2564 เวลา 8 นาฬิกามาณพระมหาเจดีย์มหารัชมงคลชั้น 2 วัดปากน้ำภาษีเจริญจากนั้นจะเปิดให้คณะสงฆ์คณะศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนเข้าสรงน้ำถึงเวลา 16 นาฬิกาและในเวลา 17 นาฬิกาจะเป็นพิธีพระราชทานน้ำหลวงสรงศพและพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมในเวลา 17 นาฬิกา ด้านนายสิบบวรแก้วงามกล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับพิธีบำเพ็ญกุศลศพสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ให้อยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์ตลอดไปพร้อมพระราชทานเครื่องประกอบเกียรติยศตามสมณศักดิ์
เจ็บไข้ของหลวงพ่อ มาเป็นเวลานานเพราะฉะนั้นการประชุมในวันนี้จึงประชุมท่านพระเถรานุเถระของวัดปากน้ำและทางส่วนราชการคือสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติสำนักพระราชวังและส่วนงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนั้นมาร่วมประชุมปรึกษากันเพื่อต้องการที่จะรับร่างหลวงพ่อเอามากลับมาอย่างวัดปากน้ำซึ่งก็ได้กำหนดกัน ว่าจะรับร่างหลวงพ่อมาในวันที่ 12 ธันวาคม 2564 นี้
ในเวลา 8 นาฬิกา
โดย 8 โมงเช้า จะนำร่างหลวงพ่อมาจากโรงพยาบาลเอามาวัดปากน้ำ และพอได้เวลา 10 โมง
ทำตั้งศพครับหลวงพ่อ
เวลา 10 โมง นำศพของท่านมาประดิษฐานไว้ที่พระมหาเจดีย์มหาราชมงคลชั้น 2 ตรงนั้น และพอได้เวลาสักประมาณ 10 โมง ก็จะเปิดโอกาสให้ญาติโยมทั้งหลาย พระสงฆ์ทั้งหลายได้สรงน้ำศพหลวงพ่อ แล้วพอได้เวลา 16 นาฬิกาก็จะยุติการสรงน้ำวันที่ 12 นั้นน่ะ ยุติการสรงน้ำพอ 17 นาฬิกาก็ น้ำสงฆ์พระราชทาน น้ำสรงศพของหลวงพ่อในเวลา 17 นาฬิกา เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงแจ้งท่านทั้งหลายพอได้รับทราบ